ฮันวะฮันวะ
นะครับ ตอนนี้เราอยู่บน
ตอนอย่าเหยียบเบรก
มหาลากเลือด มีบุ๋มเป็นคนขับ จะตายไหมเนี่ย
ฮันวะฮันวะ ไปสิ โอ้ย ตามช้าหน่อย ตามเบรก ตามมันจะแซงเรา มาเลยมาเลย
ระวังมือบุ๋ม
ดูนะ
ข้างหน้านั่นเต้ยครับ ลากครูฝึกครับ สงสารหมาชุดนี้มากครับ ร้อยกว่าโลครับสองคน เขาเลยให้เราตัวอ้วนสุดครับ
ไปไป น้ำหนักจะลดไหมเนี่ย
เหม็นขี้หมากับเยี่ยวหมามากครับ ว่ามันขี้เยี่ยวตลอดทาง อีกหนึ่งประสบการณ์แต่เมื่อกี้ผมขี่ขับไอ้นี่ครับมันไม่ไปก็ต้องคอยช่วยมันเข็นด้วย ตอนขึ้นเนินหรืออะไรเงี้ยครับ เกือบแหกโค้งทีหนึ่ง ดีมือจับเอาไว้ได้
เฮ้ยทางลง
ผมแต่เหยียบเบรกไว้เบรกนิดๆเบรกนิดๆอ่ะ
เหยียบเบรก
เนี่ยเบรกเบรกสายสายมันไอ้นี่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เบรกนิดๆเออ
เออโอเค
ไป
ผมดูทางเลยบุ๋มไม่ต้องมามอง เฮ้ยเขาไปทางไหนวะ
นี่เดี๋ยวทางนี้
ตรงไปไหมเหรอ
ไม่ใช่โค้ง
มันว่า มาแล้วบุ๋ม เออก็ไม่เป็นไรเลยหมาไม่กลัวอะไรวะ มันพันใจดี เบรกเบรกเออ
แต่ไม่เบรกอะ
ไม่เป็นไรเลยมันใจดี
มันจะแซงหน้า
มันใจดีไง <laughs> มันคึก อุ้ย โอ้หมาหล่น เฮ้ย เราก็ปล่อยภาพไปเรื่อยๆครับ โอ้ยเหม็นขี้หมามาก บุ๋ม เลี้ยวเลี้ยวไอ้มันตรง แค่นี้ก่อนครับ เย็นมือมาก เดี๋ยวไว้มีอะไรแต่มันๆเดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้มันลากไป